ก็วันนี้ครบรอบ 50 ปีของ Gaspal นะคะ ก็เขาก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็จะเป็นพวกโฮโลแกรมที่แบบว่าเป็น Double J นะคะ Triple J ด้วยซ้ำเพราะว่ามี J 3 ตัว ซึ่ง J 3 ตัวนี้ก็คือพูดถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคตของ Gaspal
คือแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้
ใช่ เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลยเขาอยู่มา 50 ปี เรา 25 ปีเนาะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลย 26 ก็ได้ ครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยที่รู้จักแกสปอลมานะคะ
พูดถึงล่าสุดนะเซ็กซี่มากในสระน้ำยังไงฮะ
ชุดว่ายน้ำค่ะ
โตเป็นสาวแล้ว
เออ
อุ้ยเป็นสาว
ก็เลยไม่จริงๆชุดนั้นเป็นชุดที่พี่เขาส่งมาให้ เราก็เลยแบบหาโอกาสใส่ให้เขาด้วย ซึ่งวันชุดว่ายน้ำอะเราก็ไม่รู้จะแบบลงให้เขายังไงอะไรมันก็ต้องได้แบบน่ารักกุ๊กประมาณนึง
ก็เลยลงไปสระว่ายน้ำ
ค่ะ
แต่ลง
ก็
เพราะว่า
พาอเล็ก
ว่ายน้ำจะดึกเลย
ก็ ตะโกนร้อน ตอนดึกๆเผื่อจะเย็นลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไม่โตเป็นสาวแล้วจะได้เห็นรูปแบบเนี้ยเรื่อย
จริงๆหนูว่าก็แต่งประมาณนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แค่แบบไม่ ชุดว่ายน้ำมันอาจจะแบบว่า เซ็กซี่ขึ้นมาหน่อย
แต่คนก็แซวว่าเหมือนไม่กล้าจริงเนี่ยขาวดำหมดเลยชุดว่ายน้ำ
ชุดเป็นสีดำ
อ๋อ
แล้วคือข้างหลัง background มันค่อนข้างรกอะไรเงี้ยแย่งสีกันก็เลยเอาขาวดำไปเลยเป็นจบ
อ๋อ
ๆเราเคยสวยไหมใส่ชุดว่ายน้
ไม่ค่อยค่ะ ถ้าชุดมันพอดี ถ้าชุดมันเป็นใช่เรา แต่ถ้าชุดมันไม่ใช่เราเวลาใส่ก็จะแบบ เฮ้ยเขิน
อย่างนี้ก่อนลงต้องมีใครดูก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องดู
ลงเลย
ไม่ค่อยให้ใครดูค่ะ ส่วนใหญ่ ถ้าจะดูก็จะมีแต่แบบพี่เบิ้มกับน้องๆนี่แหละช่วยดูว่าสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เลือก
แต่ก็มีคนมาห่วง
แต่ก็มีคอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวเรา
คอมเมนต์เหมือนไม่ห่วงนะ
เออแต่จะ
คอมเมนต์เหมือนอิจฉา
เออเอาคืน
ไม่ก็เหมือนแบบห่วงว่าแบบเนี่ยเธออวดฉันก็จะอวดบ้างนะให้เธอห่วงฉันบ้าง
เหมือนไม่ห่วงเหมือนอิจฉาว่าแบบได้สิฉันจะลงบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีแล้ว
แบบผิวใส่ว่างั้น
เพราะเขาหุ่นดีกว่า
แสดงว่าเขาท้าทายไว้แล้วเขาอยากจะลงบ้าง
เขาแบบ อะไรนะคะ
เหมือนเขาอะไรท้าทายใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆเขาก็แบบมีรูปของเขาแหละแต่ยังไม่ได้ลงเพราะตอนนี้หุ่นดีจริงผอมลงเลย แก้มไม่เหลือเลยแล้ว
จริงเหรอคุณดีขนาดไหน
ดีจนพี่ๆต้องแบบ ว้าวอ่ะ
เออ
เพราะเราก็ว้าวมาแล้ว
เรา
แล้วก็โห
เออ
แต่เขาเก่งๆเขากินคลีนแบบโหดมากหนูยังไม่ไหวเท่าเขาเลยอ่ะ
แข่งมาแน่ เขาจะลงให้เห็นตอนไหนอะพี่โบเขาบอกไหมเขาจะลง
ไม่รู้ค่ะ รอดูแล้วกันในอินสตาแกรมนะน่าจะได้ชมกัน
แต่ว่าเราก็โอเค
อะไรนะคะ
บ่อย
ฮะเขายิมบ่อย ใช่ หนูไปดูเขาออกกำลังกาย
ไม่ถ้าสมมติอะไรเขาลงมาหุ่นดีขนาดนั้นเธอจะห่วงไหม
เราห่วงไหมอ่ะ
ไม่ห่วงค่ะ มีแฟนหุ่นดีก็ happy
อยากอวดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ทุก
ทำไมใจดีอย่างเงี้
คนช่วยกันดู
มัน
ย
อะไรนะ
ดูเหมือนขิงนะคะเมื่อกี้
แบบว่าให้ทุกคนช่วยกันดู
ใช่ทุกคน
ของดี
ได้ดูเออค่ะหุ่นดีเหมือนแบบเหมือน
สมนาคุณ
พยายามทำมาได้เท่านี้แล้วอ่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเออมันดีจริงๆนะอะไรเงี้ยรวมร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำด้วยอะไรเงี้ยมันคือเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยเออ
ใจดีมากไม่ห่วงแฟนด้วยอ่ะไม่โชว์ได้
ฮะ ไม่พี่อยากดูปะล่ะ
นี่ไงถึงถามว่าจะลง
อยาก
พูดดังๆเลยพูดดังๆว่า
เมื่อไหร่
อยากดู
เร็วๆลงเร็วๆพูดเลย อะไรนะแม่
อยากดูอะ
อยากดูใช่ไหมอะไรนะขอดังๆ
อยากดู
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเร็วๆนี้คือเราเป็นคนถ่ายหรือว่าไปทริปเดียวกันมาหรือ
ใช่ ไม่เดี๋ยวเขาก็มีคนถ่ายค่ะ เพราะว่าหุ่นดีอ่ะ
แต่เขามีส่งมาอวดเราบ้าง
ไม่ส่งเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเสร็จอะเขาก็มีเช็คแบบหน้าตรงหน้าข้างอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะของเขาแบบค่อนข้าง เครียดกับเรื่องหุ่นมากๆเลย
ก็เอ้ยออกกำลังกายเราไปออกกำลังกายด้วยก็จะได้
ก็จะได้เห็นบ้างแหละเออจังหวะยกนี้บอกโอ้ยรู้ว่าภูเขาอะไรเงี้ย
จริงๆมี limit ให้ไหมอ่ะว่าแบบโชว์ได้ประมาณนี้พอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะหนูว่าเขาก็รู้แหละว่าควรโชว์ตรงไหน ตรงไหนไม่ควรโชว์อะไรเงี้ย
อ๋อมีส่วนไม่ควรโชว์ด้วยใช่ไหม
ก็มีแหละ ค่ะ
ไม่ปีใหม่
พร้อมยังฮะ เคลียร์งานหรือยังที่จะไปปีใหม่กัน เห็นบอกว่าจะไปสองครอบครัว
โอ้ยไปเป็น10 คนเลยค่ะ17 คนเยอะมาก
กี่คนนะ
17 คน
อ๋อทำทริปทัวร์เหรอฮะ
feel ทัวร์เลยแต่ว่าแบบหลายๆครอบครัวไปกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยไปกันหมดเลย
เรา request ไหมว่าต้องไปไหนยังไงหรือว่าใครเป็นคน
ใครเป็นคน
plan ทริปนี้
คุณพ่อค่ะคุณพ่อแล้วก็พี่อเล็กช่วยกัน วางแผนวาง plan ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อก็คือจะรู้ฝั่งทางญี่ปุ่นฟุกุโอกะอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะรู้เรื่องส่วนพี่เล็กก็จะแบบ
อันนี้เรียกว่าเป็นทริปกระชับ
ทริปปีใหม่หรือว่าทริปอะไร
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ค่ะเพราะว่าถ้าไปปีใหม่น่าจะไม่ได้เที่ยวกันน่าจะแย่งกันเที่ยว
เป็นทริปกระชับสองครอบครัวหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องกระชับเลยนะเพราะว่าเรารักกัน
โอเค
คำก็รักสองคำก็รักคำก็แฟนสองคำก็แฟน
โอเค
เบื่อยัง
เราคลั่งรักเหมือนกันเนาะ
พอตัวเลย
ยอมรับเลยใช่ไหมเป็นคนคลั่งรัก
พอตัวเลย
ขอตัวเลย
ปกติเรียกแฟนตัวเองกันว่ายังไงบ้างคะอย่างที่ออกรายการเรียกที่รัก
จะไม่พูดบ่อยหรอก พูดครั้งเดียวพอ ก็เรียกพี่เดียเรียกหลายอย่างมากเรียกพี่เล็กพี่รัก ไอ้เต้าเรียกหมดเลยแบบแล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นมันเคี่ยวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ใครข้างรักกว่ากัน
ใครก็รักกันระหว่างอเล็กกับโบ
สู้มา
เราสู้อยู่แล้ว เราเป็นนักสู้
แปลว่าเรา
ถ้ามีคนบอกว่าเขาคลั่งรักเรา เราสู้อยู่แล้ว
ไม่แต่ความรู้สึกอะเรารู้สึกว่ามันพอๆกันเลยมั้ยหรือว่า
มันก็พอๆกันแหละค่ะ
เพราะดูเขาก็ดูแบบดูโอเวอร์อยู่เหมือนกันเราก็ดูเขา
มันยังเป็นแบบอยู่ในช่วง
ไม่อะไรก็เหมือนแบบอุ้ย
รักเอ้ยเตยหอมไง
เออ
มันยังแบบใหม่ๆกันอยู่มันก็ต้องแบบผลัดกันคลั่งรักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะบอกว่ามันเป็นโปรโมชั่นเหรอพี่โบ
ไม่แน่ไง มันก็ไม่มีใครรู้ไง
แต่ก็ปีแล้วนะ
ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละคลั่งรักทั้งคู่จบ
โอเคค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ เหงื่อแตกเลย
ชอบความโบมากเลย